สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ใกล้ร้าน Burger King Booth แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านกาแฟมวลชนนะครับ 35 บาทนะครับ กาแฟร้อนก็เป็นหนึ่งในที่ที่ กาแฟถูกที่สุดในสนามบินดอนเมืองเทอร์มินอล2ขาออกในประเทศนะครับ ก็อยู่ติดกับร้านเซเว่นนะฮะกาแฟมวลชนครับ เริ่มที่ 35 บาท 35 บาท 40 บาท 55 บาทครับผม ฮะก็ แดงมะนาวโซดานี่ก็แค่แดงโซดานี่ก็แค่ 30 บาทเท่านั้น นะฮะอยู่ใกล้ๆทางขึ้น ทางไป3เกต31 36นะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่ากาแฟมวลชนตรงนี้เป็นไงเขาจะมีอีกที่หนึ่งจะอยู่ตรงที่ ใกล้ๆเซเว่นใกล้ทางไปศูนย์อาหารเมจิกพอยต์นะครับ ทางที่จอดรถนะแต่นั้นจะอยู่ด้านนอกนะครับ ก่อนที่จะถึงผู้โดยสารขาออก ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านกาแฟที่ถูกที่สุดนะครับของ ห้องโถงผู้โดยสารขาออกครับผม ราคาเอสเปรสโซ่35 เย็น 55 5ครับ ก็ คาปูชิโน่45ลาเต้45อเมริกาโน่35ครับ เมกาโต้45ก็อเมริกาโน่ครับสั่งมา35 บาทครับผม นะฮะ นี่ก็มีเครื่องดื่มปั่นอื่นๆนะครับ50 บาท นมสดโอริโอ45 50 55 55สตรอเบอรี่ดีไลท์50 55นะครับ พวก น้ำแดงโซดานี่30ครับ นะ ก็น่าสนใจครับ ถ้าเทียบราคาแล้วซ้ำน้ำแดงโซดาเนี่ย เทียบกับชาเขียวกับอย่างอื่นนะครับ แล้วก็เขาจะมีนี่ให้ด้วยครับมีปลั๊ก นะฮะ สามารถนั่งได้ แต่ว่าก็คงสะดวกกับคนที่ขึ้นเกต30 กว่านะครับ เพราะถ้าเกต50อะไรด้านนู้นต้องไปไกลมากจากตรงนี้ครับ ถ้าใครมาขึ้นเกต30 กว่าตรงนี้31 36เนี่ย ตรงนี้จะเป็นทำเลดีกว่าครับ อยู่ติดร้านเซเว่นเลย กาแฟมวลชนครับผม ก็ยังร้อนอยู่นะครับ ก็ มี Wi-Fi ให้นะครับ แต่ว่าผมเข้าไม่ได้นะครับ บางทีอาจจะ เป็นที่เครื่องนะ ร้านนี้จะต้องจ่ายตังก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เมนูเห็นเป็น40 บาทเนี่ย เพราะว่าถ้าเอาแก้วทานที่ร้านนี่40 แต่ถ้าเป็นแก้วอย่างเงี้ย35ครับผม